สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวอินทผลัมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่อง จะเลือกปลูกอินทผลัมแบบไหนดีนะครับ สืบเนื่องจากแอดมินเองมีเพื่อนนะครับที่ทำงานบริษัท นะเป็นเวลา 20 กว่าปีแล้วนะครับ อยากจะกลับมาทำสวน ที่บ้านนะครับ เนื่องจาก วัยเกษียณจะได้กลับมาอยู่บ้าน จึงสอบถามมาว่า จะเลือกปลูกแบบไหนดีระหว่างต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ หน่อ และต้นเพาะเมล็ด นะครับ และแต่ละอย่างนั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเช็คตัวเองก่อนนะครับ ว่าเราตั้งเป้า ที่จะปลูก แบบไหนนะครับ มาดูกันครับว่า เราจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ เพื่อจะได้เลือกวิธีปลูกได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ครับผมมาชมกันครับ กลุ่มที่1นะครับ มีงานประจำนะครับ แล้วก็ต้องการทำเป็นงานอดิเรก นะครับ เนื่องจากมีที่ดินไม่มาก หรือต้องการปลูกในที่ดินไม่มาก เพราะว่ายังกังวลเรื่องตลาด นะครับ อาจจะปลูกเพื่อ โชว์นะครับ หรือว่า ประดับบ้านนะครับ ที่เหลือก็ได้แบ่งปันญาติพี่น้อง นะครับ ได้ขายบ้างนิดหน่อย นะครับ ต้องการปลูกหลายๆสายพันธุ์ นะครับ ต้องการผลผลิตที่รวดเร็ว ทันต่อกระแส นะครับ ที่กำลังมาแรง ปลูกตั้งแต่1ถึง25 ต้นนะครับ กลุ่มที่2นะครับ ก็คือปลูกเป็นรายได้หลัก หรือรายได้เสริมนะครับ โดยเน้นการใช้แรงงานภายในครอบครัวนะครับ อาจจะปลูกร่วมกับพืชชนิดอื่นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ ปลูกตั้งแต่ 25 ถึง 100 ต้น นะครับ ปลูก ไม่เน้นการจ้างแรงงานจากข้างนอกนะครับ กลุ่มที่ 3 ปลูกเป็นจำนวนมาก มีตลาดที่รองรับชัดเจน มีความพร้อมในเรื่องของทุนที่ดินและก็แรงงาน มีความสามารถ ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ นะครับ อาจจะทำน้ำอินทผลัมทำอินทผลัมแห้งนะครับ เพื่อรองรับ ผลผลิตที่มีมากขึ้นในอนาคต ปลูกตั้งแต่ 101 ต้นขึ้นไป ตอนนี้นะครับแต่ละท่านก็ได้ทราบว่า เราจัดตัวเองให้อยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ระหว่างกลุ่มที่1นะครับ กลุ่มที่ 2 หรือกลุ่มที่ 3 ทีนี้มาดูในกลุ่มที่ 1 กันเลยนะครับ ถ้าท่านจัดตนเองให้อยู่ในกลุ่มที่ 1 ท่านเหมาะสมที่จะปลูกแบบไหน นะครับ แบบที่1นะครับ ปลูกเป็นงานอดิเรก การปลูกแบบนี้นะครับ มักจะใช้เนื้อที่ไม่มาก แล้วก็ต้นพันธุ์จำนวนไม่มาก แนะนำให้ท่านปลูกจากหน่อ ถึงแม้ว่าหน่อจะมีราคาแพงนะครับ แต่เราปลูกจำนวนไม่มาก ก็จะมีข้อดีก็คือ ได้ทานไวนะครับ ได้หน่อพันธุ์ที่หายาก แล้วก็มีหน่อน้อง นะเกิดขึ้นมานะครับ เราค่อยๆแยก ออกมาอีกนะครับ แนะนำให้ปลูกพันธุ์ที่หายากนะครับ ที่ตลาดมีความต้องการสูง เช่น เบรม บาฮีแดง อัมเอสดาฮาน อัสกา นอรานัวนะครับ แล้วก็พันธุ์ทั่วๆไป ก็มีพันธุ์บาฮีโคเนซี่นะครับ แล้วก็ปลูกได้นะครับ ข้อดีของการปลูกด้วยหน่อก็คือเราจะได้พันธุ์ใหม่ๆนะครับ พันธุ์ที่หายากนะครับ หรือมีจำนวนต้นน้อยนะครับ หรือแลบไม่ผลิตนะครับ ก็แนะนำให้ท่านซื้อหน่อจาก หน่อที่ผ่านกระบวนการชำนะครับ จนรากเดินดีแล้วนะครับ จากสวนที่เชื่อถือได้นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่หน่อละ 3,000 ถึง 20,000 บาท นะครับ หรือจะปลูกผสมผสานกันนะครับ ระหว่างหน่อ แล้วก็ต้นไซส์เข่ง นะครับ ไซส์กระถางนะครับ อันนี้ก็เป็นการลดเวลานะครับ ในการปลูก ทำให้ได้ผลผลิตเร็วขึ้น นะครับ หรือที่เรียกกันว่า เงินซื้อเวลาได้นั่นเอง ส่วนราคาและสายพันธุ์นั้นนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ เงินในกระเป๋าของท่านนะครับ ส่วนต้นตัวผู้นะครับ แนะนำให้ซื้อต้นตัวผู้ที่ขุดล้อมออกมาขายนะครับ ราคาตั้งแต่ 500 ถึง 1,500 บาทนะครับ เนื่องจาก อาจจะได้ต้นที่มีอายุมากนะครับ เกสรจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทำให้มีสัดส่วนในการผสม ติด ที่ดีมากนะครับ กลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่ปลูกเป็นรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักไปเลยนะครับ ก็คือที่มีจำนวนตั้งแต่ 25 ถึง 100 ต้นนะครับ ที่เน้นการดูแลโดยใช้แรงงานในครอบครัว นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้ท่าน ซื้อต้น เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ จากกระบอกแคปซูลนะครับ นำมาอนุบาลในกระถาง นะครับ หรือถังสี สักประมาณ 6 เดือนนะครับ ค่อยนำลงดิน ตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้พอสมควรนะครับ โดยราคาต้นเพาะเนื้อเยื่อในปัจจุบัน สายพันธุ์บาฮีโคเนซี่ และอิหร่านนะครับ จะอยู่ที่ราคาต้นละ 1,500 นะครับ ถึง 1,800 บาท หากปลูก 100 ต้นนะครับ ก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ 150,000 ถึง 180,000 บาท โดยท่านอาจปลูกต้นเพาะเมล็ดนะครับ รวมกับต้นเนื้อเยื่อ นะครับ ในอัตราส่วน 70 ต่อ 30 นะครับก็ได้นะครับ เพื่อจะได้มีเกสรตัวผู้จากต้นเพาะเมล็ดนะครับ มาไว้ผสมเกสรในสวนของท่านเองนะครับ โดยต้นเพาะเมล็ดแนะนำให้ท่านเลือกต้นที่มาจากสวน ที่มีการคัดสายพันธุ์เป็นอย่างดีแล้ว นะครับก็จะได้ต้น ตัวผู้แล้วก็ต้นตัวเมียที่กลายดีนะครับ จะทำให้สวนของเราเป็นที่น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ต้นตัวผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับก็อย่างเช่น พันธุ์แดงอินเดียนะครับ หรือสายพันธุ์บีกันนิ่งโจซี่นะครับสวิตไคโรเป็นต้นนะครับ ส่วนต้นเนื้อเยื่อสายพันธุ์อื่นๆก็ซื้อมาประดับสวนบ้างนะครับต้น2ต้นนะครับต่อไปนะครับ กลุ่มที่3นะครับปลูกตั้งแต่101ต้นขึ้นไปนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสวนขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ นะครับท่านก็อาจจะเลือกใช้ทั้งต้นเพาะเนื้อเยื่อ นะครับ ต้นแยกหน่อที่นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับต้นขุดล้อมหรือ ต้นเพาะเมล็ดก็ได้นะครับ โดยการเพาะเมล็ดนะครับปัจจุบันก็สามารถที่จะตรวจเพศได้แล้วนะครับ โดยมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก มีค่าตรวจอยู่ที่ต้นละ 150 ถึง 200 บาท ขึ้นอยู่กับจำนวนที่ส่งตรวจนะครับ โดยการตัดปลายใบใส่ถุงซิปล็อกส่งไปตรวจ ที่คณะวิชาเกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็มีแลบเอกชนหลายแห่งรับตรวจนะครับ โดย ในผลผลิต ในที่ผ่านมานะครับก็ มีต้นเพาะเมล็ดที่กลายดีจำนวนมากนะครับ พอหลายสวนเนี่ยตั้งใจนะครับคัดสายพันธุ์อย่างจริงจังนะครับ ก็ทำให้ มีราคาจำหน่ายเพาะเมล็ดเนี่ยสูงกว่าผลผลิตจากต้นเนื้อเยื่อหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่การปลูกจำนวนมากนั้นนะครับก็ต้องมีต้นทุนที่สูงนะครับ ที่ตามมา ก็คือค่าใช้จ่าย ในการดูแลนะครับ ค่าใช้จ่ายที่สูงก็คือค่าแรงงานนั่นเองนะครับเช่น ถ้าคนหนึ่งคนดูแลอินทผลัมได้50ต้นนะครับ ถ้าท่านปลูก 1,000 ต้น ต้องใช้คนดูแลถึง20คนนะครับ ก็จะมีค่าแรงอยู่ที่ ขั้นต่ำอยู่ที่วันละ300บาทต่อคน หรือเฉลี่ย 6,000 บาท นะครับ ต่อวัน 1 เดือนตก 180,000 บาท นะครับ ถ้าท่านจะ ปรับลด ค่าแรงงานในการดูแลตรงนี้นะครับ นั่นก็หมายถึงความเสี่ยง ของ ด้วงนะครับ ด้วงไฟหรือว่า โรคเชื้อราต่างๆนะครับที่จะ มาเล่นงานนะครับตลอดจนผลผลิตที่ได้ก็จะไม่มีคุณภาพที่เพียงพอนะครับที่จะไปแข่งขันกับ สวนอื่นๆได้นะครับ ดังนั้นนะครับการเลือกปลูกแบบไหนนะครับ จำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็ให้แต่ละท่านนั้นนำข้อมูล ในวันนี้นะครับไปพิจารณาตัดสินใจ ปรับให้เหมาะสมนะครับกับสภาพ บริบทนะครับของท่านนะครับ วันนี้นะครับหากข้อมูลส่วนหนึ่งส่วนใดในคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดนะครับประการใดนะครับ ก็ต้อง ขออภัยนะครับทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่าน นะครับ บ้างไม่มากก็น้อย ยังไงก็ฝากท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ